Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา สำหรับใน อี พี นี้ทางรายการขอนำเสนอความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่ พศ ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ พศ และร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่ พศ ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดยสำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เรามาเริ่มจากความเป็นมาและข้อมูลเบื้องต้นของร่างพระราชบัญญัติกันก่อนเลยครับ
ร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่พศ เสนอโดยนายอนุทินชาญวีรกูลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยกับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ ยี่สิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เป็นพิเศษวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติทำนองเดียวกันและเกี่ยวเนื่องกันอีกจำนวน เก้า ฉบับขึ้นมาพิจารณารวมกันไปแต่ให้แยกการลงมติตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ข้อ ห้าสิบห้า วงเล็บ สอง ข้อ ยี่สิบแปด และข้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วรรค สาม คือ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่พศ เสนอโดยนายอนุทินชาญวีรกูลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยกับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ร่างพระราชบัญญัติเทศบาลฉบับที่พศ เสนอโดยนายอนุทินชาญวีรกูลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยกับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่พศ เสนอโดยนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนากับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สี่ ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่พศ เสนอโดยนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนา กับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้า ร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่พศ เสนอโดยนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคชาติไทยพัฒนากับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก ร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ฉบับที่พศ เสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนกับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังไม่ได้บรรจุระเบียบวาระ เจ็ด ร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่พศ เสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนกับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังไม่ได้บรรจุระเบียบวาระ แปด ร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่พศ เสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนกับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังมิได้บรรจุระเบียบวาระ เก้า ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่พศ เสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนกับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังมิได้บรรจุระเบียบวาระ ทั้งนี้ โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาและลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติทั้งสิบฉบับ โดยแยกลงมติตามลำดับ และมีมติให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่พศ เป็นผู้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติทั้งหมดดังกล่าว โดยถือเอาร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่พศ และร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่พศ ที่เสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนกับคณะ เป็นหลักในการพิจารณา เมื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว จึงได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ สามสิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพัน
ห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่ สามสิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่พศ และในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สาม ครั้งที่ สามสิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่พศ และร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่พศ ในวาระที่สอง แล้วลงมติในวาระที่สามเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติทั้งสามฉบับนี้ และให้เสนอต่อวุฒิสภาเพื่อพิจารณาต่อไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับวัตถุประสงค์ เหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่ พศ สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบแล้ว มีวัตถุประสงค์ในการเสนอ เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนื่องจากปัจจุบัน กฎหมายยังกำหนดข้อจำกัดหลายด้าน ที่เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขัน และความหลากหลายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ดังนั้น ควรส่งเสริมการแข่งขัน และเพิ่มความหลากหลายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ด้วยการปรับลดอายุขั้นต่ำของบุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ทบทวนหลักเกณฑ์เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อรองรับการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกัน ระหว่างผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น และการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกัน ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง และแต่ละระดับ และปรับปรุงลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ให้ได้สัดส่วน สอง ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ พศ สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบแล้ว มีวัตถุประสงค์ในการเสนอเพื่อแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื่องจากปัจจุบัน กฎหมายยังกำหนดข้อจำกัดหลายด้าน ที่เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขัน และความหลากหลายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ดังนั้น ควรส่งเสริมการแข่งขัน และเพิ่มความหลากหลายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น โดยการปรับลดอายุขั้นต่ำของบุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ทบทวนหลักเกณฑ์เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อรองรับการจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกันระหว่างผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น และการจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกัน ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง และแต่ละระดับ และปรับปรุงลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ให้ได้สัดส่วน สาม ร่างพระราชบัญญัติเทศบาลฉบับที่พศ
สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว มีวัตถุประสงค์ในการเสนอเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เนื่องจากปัจจุบันกฎหมายยังกำหนดข้อจำกัดหลายด้านที่เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขันและความหลากหลายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ดังนั้นควรส่งเสริมการแข่งขันและเพิ่มความหลากหลายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยการปรับลดอายุขั้นต่ำของบุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นทบทวนหลักเกณฑ์เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อรองรับการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกันระหว่างผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น และการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งและแต่ละระดับ และปรับปรุงลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นให้ได้สัดส่วน สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่พศ มีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดให้บุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้งเว้นแต่เหตุอื่นใดที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สอง ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่พศ มีสาระสำคัญดังนี้ สองจุดหนึ่ง กำหนดให้บุคคล ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สองจุดสอง กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบล มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้ง เว้นแต่เหตุอื่นใด ที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สาม ร่างพระราชบัญญัติเทศบาลฉบับที่พศ มีสาระสำคัญดังนี้ สามจุดหนึ่ง กำหนดให้บุคคล ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สามจุดสอง กำหนดให้นายกเทศมนตรีมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้งเว้นแต่เหตุอื่นใดที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สรุปประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง วันใช้บังคับตามร่างพระราชบัญญัติที่นายพริศวัชรศิลป์เป็นผู้เสนอกำหนดว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับนับแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป แต่คณะกรรมาธิการได้มีการแก้ไขเป็นพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ซึ่งถ้อยคำดังกล่าวมีความหมายไม่แตกต่างกัน สอง วาระการดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ควรเป็นไปตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สามสิบห้าทับสอง ที่บัญญัติว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้งแต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้โดยไม่ควรมีข้อยกเว้นเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งที่กำหนดว่าเว้นแต่เหตุอื่นใดที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สาม พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าเมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับเลือกตั้งว่างลงเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ ให้มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง เว้นแต่วาระการดำรงตำแหน่งที่เหลืออยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ให้สภาตำบลประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ ซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวไม่ครอบคลุมถึงผู้บริหารท้องถิ่นทำให้เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ อาจจะต้องมีการใช้งบประมาณเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่หลายครั้ง สรุปความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว วันใช้บังคับตามร่างพระราชบัญญัติทั้งสามฉบับในขั้นรับหลักการใช้ถ้อยคำว่าให้พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับนับแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ในขณะที่วันใช้บังคับตามร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วทั้งสามฉบับใช้ถ้อยคำว่า ให้พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สาม หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ พศ มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สาม ครั้งที่ สามสิบสี่ สมัยสามัญประจำปี ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สองร้อยเก้าสิบแปด เสียง ไม่เห็นชอบ ห้า เสียง งดออกเสียง สิบห้า เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง ห้า เสียง สอง ร่างพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ พศ มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ สามสิบสี่ สมัยสามัญประจำปี ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สองร้อยหกสิบเอ็ด เสียง ไม่เห็นชอบ สาม เสียง งดออกเสียง เจ็ด เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง หก เสียง สาม ร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่ พศ มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ สามสิบสี่ สมัยสามัญประจำปี ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สองร้อยหกสิบสอง เสียง ไม่เห็นชอบ สอง เสียง งดออกเสียง สาม เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง สิบเอ็ด เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสาร ประกอบการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติ สภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่พศ และร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่พศ อพ ที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา ส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube ดูช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟัง รอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ